สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าใบโหระพาสามารถนำมารักษาสิวได้ด้วย ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ ใบโหระพานะคะเป็นผักสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ เมื่อนำมาปรุงอาหารนะคะ ก็จะทำให้เพิ่มกลิ่นที่ชวนน่ารับประทานเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ โหระพายังมีสรรพคุณทางยาที่ดีต่อสุขภาพมากมายค่ะ วันนี้นะคะ Arin D.I.Y ก็จะพาไปทำความรู้จักกับโหระพากันค่ะ โหระพานะคะมีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียและแอฟริกาค่ะ โดยเป็นพืชพื้นเมืองของอินเดียนะคะ แต่กลับไปแพร่หลายในประเทศฝั่งตะวันตกและเอเชียค่ะ โหระพานะคะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับกะเพรานะคะ แล้วก็แมงลักค่ะ แต่มีกลิ่นแล้วก็รสที่แตกต่างกันนะคะ โดยโหระพานะคะถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีความเก่าแก่ เพราะรากศัพท์ของโหระพานะคะ ในภาษาอังกฤษนั้นแปลว่าราชาค่ะ หรือว่าผู้นำของปวงชนนะคะ อีกทั้งชื่ออื่นๆของโหระพาในแถบยุโรปนะคะ ยังมีรากศัพท์มาจากคำว่าราชาแทบทั้งสิ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังเชื่อกันว่าโหระพานะคะเป็นส่วนประกอบของสมุนไพรที่ราชวงศ์ยุโรปโบราณนะคะนำไปใส่ในน้ำอาบอีกด้วยค่ะ โหระพาเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีความสูงของลำต้นประมาณ 0.5 ถึง 1 เมตร ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กิ่งอ่อนก็จะมีสีม่วงอมแดงนะคะ ใบโหระพาเป็นใบเดี่ยวค่ะ มีลักษณะรูปทรงรีหรือว่ารูปไข่นะคะ ปลายแหลม โคนมนนะคะ ขอบใบเป็นฟันเลื่อยห่างๆค่ะ บนใบนะคะก็จะมีขนปกคลุมลามไปถึงลำต้นค่ะ ใบโหระพานะคะก็จะมีน้ำมันหอมระเหย จึงทำให้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ สำหรับดอกของโหระพานะคะ ก็จะมีสีขาวหรือว่าสีชมพูอ่อนค่ะ ออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งนะคะ บริเวณดอกก็จะมีใบประดับสีเขียวอมม่วงค่ะ กลีบดอกนะคะก็จะมีโคนเชื่อมกัน ปลายแยกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนผลโหระพานะคะ ก็จะเป็นผลขนาดเล็กค่ะ เมล็ดเล็กเท่ากับเมล็ดงานะคะ มีสีออกสีน้ำตาลเข้มค่ะ น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพานะคะ ก็มีส่วนช่วยลดอาการปวดแล้วก็แก้อักเสบได้ค่ะ โดยให้คั้นน้ำจากใบนะคะ แล้วเอาสำลีก้อนเล็กๆนะคะ ชุบน้ำคั้นจากใบนะคะ แล้วก็อุดโพรงฟันนะคะ ที่ปวดก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ค่ะ สำหรับกลิ่นนะคะของน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในใบโหระพานะคะ ก็จะมีสรรพคุณช่วยขับลมทำให้เจริญอาหารค่ะ น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพานะคะ ยังช่วยบรรเทาอาการปวดหัว แก้หวัดได้ด้วยนะคะ โดยนำยอดอ่อนมาต้มกับน้ำดื่มนะคะ เป็นชาหรือว่ากินเป็นผักสดก็ได้เช่นกันค่ะ น้ำคั้นจากใบโหระพานะคะ ประมาณ 2-4 กรัม ผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ สามารถใช้จิบเป็นยาแก้ไอแล้วก็แก้หลอดลมอักเสบได้ค่ะ หรือจะใช้ใบโหระพานะคะ ร่วมกับขิงก็ได้เช่นกันค่ะ ใบโหระพานะคะ ก็ยังสามารถช่วยขับลมในลำไส้ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ แก้อาการคลื่นไส้นะคะ อาเจียน โดยให้นำใบโหระพานะคะ มาล้างทำความสะอาดประมาณสัก 20 ใบนะคะ แล้วนำมาชงกับน้ำร้อน ใช้จิบเป็นชาก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ เมล็ดของใบโหระพานะคะ ก็จะมีเมือกที่ช่วยหล่อลื่นลำไส้นะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณกากใยอาหาร ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยให้นำเมล็ดโหระพานะคะ มาแช่น้ำ แล้วนำมากินแก้ปวดท้องบิด ก็จะช่วยระบายได้ค่ะ หากใครนะคะที่อยากไล่ยุงไม่ให้มากวนใจ กลิ่นแล้วก็น้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่อยู่ในโหระพาสามารถช่วยไล่ยุงได้ค่ะ โดยให้นำใบโหระพานะคะนำมาต้มกับน้ำเปล่าจำนวน 100 มิลลิลิตรนะคะ โดยต้มนานประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เติมวอดก้าประมาณ 100 มิลลิลิตรค่ะ ผสมลงไปนะคะ แล้วนำมาบรรจุใส่ขวดสเปรย์นะคะ เพียงแค่นี้ก็จะได้สเปรย์ไล่ยุงจากโหระพา ที่สามารถนำมาใช้ฉีดตามตัว ยกเว้นใบหน้าตา จมูกและปากนะคะ เพื่อป้องกันยุงกัดได้แล้วค่ะ สารสกัดเอทานอลของใบโหระพานะคะ มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ดีที่สุด เมื่อเทียบกันกับพืชตระกูลโหระพาอื่นๆ เช่น กระเพราเป็นต้นค่ะ น้ำมันหอมระเหยที่ได้จากใบโหระพานะคะ อาจทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะ ดังนั้นนะคะ สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงในการใช้น้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาค่ะ เคยสับสนและแยกไม่ออกบ้างไหมคะ ระหว่างใบแมงลัก ใบโหระพา และใบกระเพรา เพราะลักษณะของใบพืชทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ แต่ที่แตกต่างกันมากๆนะคะ ก็คือกลิ่นค่ะ เพราะกลิ่นของสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนี้นะคะ มีความหอมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยคนละชนิดกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสรรพคุณของใบโหระพา เรียกได้ว่าประโยชน์คุ้มค่าต่อการปลูกจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ